ภายในตึกนี้ นะคะทุกคน อ่าอยู่ชั้นหกค่ะ ซึ่งในตึกนี้มีโรงแรม โอ้ เกือบสิบ เกือบสิบโรงแรมได้ค่ะ ขึ้นไปชั้นหกค่ะ เช็คอินที่นั่น
客房幺八二幺退房幺八二幺。
เก๋ อ๋อ จ่ายเงินมัดจำสองร้อยหยวน
อ่าฮะ
เก้าโมงครึ่ง Wi-Fi ของเรา โอเค
嗯，拜拜。
โอเค Wi-Fi
耶，OK。
โอเค
不好意思，女士，不好意思，你这边的话联系一下地接哈，我们这边接到通知是
เตรียม ไป
那个要地接带来办。
เดี๋ยวมันต้องมีอะไรอ้างอิง
ใครเคยมาพักที่นี่แล้วมี มีมีคำตอบช่วยบอกหน่อย นี่ค่ะ
แต่ว่าหูอื้อชั่วขณะ
ตรงเคาน์เตอร์เช็คอิน เขามีสิ่งนี้วาง เราก็เข้าใจได้ว่าเออใครอยากจะใช้ก็เอาไปแช่ในห้อง แล้วนี่คืออะไร
หันตรงนี้ทิ้งตรงนี้
ให้ให้ยืนแคะตรงนี้ คันตรงนี้หรือยังไง เอามาวางไว้ หกหนึ่งศูนย์เก้า
ห้องแบบเดิม เป๊ะ
อืม เหมือนเดิมทุกอย่าง เสียตังค์นะคะ เสียตังค์นะคะ เสียตังค์ อันนี้ก็เสียตังค์นะคะ ถ้าใช้ ซี ทู นะคะ ห้องน้ำ มองข้างนอกเห็น
ห้องใหญ่อยู่นะ
อ่า น้องขอถ่ายก่อน แจ๊บมา ว้าว เตียงกว้างอยู่เด้อ น้ำเหมือนเดิม มีทีวี โอเค กว้างอยู่นะ อันนี้มันก็คือแยกดีอ่ะพี่แอม
正确使用防烟面罩或湿毛巾捂口鼻。如遇浓烟堵门，固守待援。关注消防，关爱生命。
อาหารเช้าที่นี่
เก้าอี้กลมนะ
มีอะไรเลย มีแค่นี้ อันนี้ก็เป็นเครื่องเคียงแก้มกินกับข้าวต้ม
ไม่มีอะไรกินได้บ้าง
อาหารสไตล์จีนทุกคนอาหารเช้า <laughs> มีถั่ว ที่นี่เป็นอาหารสไตล์จีนนะ มีตะวันตกก็คือเขาอุตส่าห์มีขนมปังแยมไว้ให้ก็บุญละ อันนอกนั้นคือแบบอาหารทางเขาหมดเลยค่ะ ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ที่นี่